บุญพา วาสนาส่ง ก็ทำให้เราได้มาพบเจอกัน กับเรื่องราวความเชื่อของวิถีชีวิตของคนในอดีต ประสบการณ์จากเรื่องจริงที่ถูกถ่ายทอดมาเป็นเรื่องเล่าขาน สืบทอดต่อๆกันมา ช่องเล่าเรื่องผีดุ เรื่องราวของมนต์ดำที่เข้ามาครอบงำจิตใจของผู้ทรงศีลจนต้องมีจิตใจเปลี่ยนไป ใครจะเป็นคนหยุดเขาเหล่านั้นได้ ติดตามฟัง ซีรี่ย์ปอบ ตอนศึกไสยเวทย์ ชายหนุ่มสองคนเมื่อถึงเวลาครบบวชเข้าพรรษานั้น ตั้งใจจะบวชจำพรรษาให้ครบทั้งสามเดือน แต่เรื่องราวก็มีเหตุจำเป็นให้ชายทั้งสองคนนี้ได้มาร่ำเรียนวิชาไสยเวทกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่ได้ธุดงค์เรื่อยมาจนมาถึงวัดนี้ คล้ายจะเป็นเคราะห์กรรมวาสนาที่มีร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนก็ไม่ทราบ จึงได้มามีเคราะห์กรรมเช่นนี้ร่วมกัน แต่ถ้ามองมุมอีกด้านหนึ่ง ก็เป็นการสร้างบุญอันท่วมท้นที่จะได้เป็นบุญของตัวเอง ในการช่วยชาวบ้านพ้นเคราะห์กรรมต่างๆ ที่บังเอิญอาจจะโดนทำคุณไสยเข้าใส่ หรืออะไรไม่ดีก็แล้วแต่ สองชายหนุ่มได้ตั้งหน้าตั้งตาเรียนไสยเวทต่างๆ ทั้งไสยเวททั้งพุทธคุณ พระอาจารย์ท่านนี้ท่านได้สอนทุกอย่างจนหมด หลังจากนี้ไปสองท่านนี้เราให้วิชาความรู้แก่ท่านไปหมดแล้ว จงจำไว้ว่าจงเอาวิชานี้ไปช่วยชาวบ้านให้พ้นทุกข์พ้นกรรม คนไหนยังไม่ถึงเคราะห์ก็ช่วยปัดเป่าให้เขาพ้นเพศภัยอันตรายต่างๆ อย่าได้หวังว่าจะมีชื่อเสียง จงประพฤติในกรรมดี อย่าผิดขลำข้อห้ามต่างๆ ที่อาตมาเคยสั่งสอนไว้ให้ล่ะ จงจำไว้ให้ขึ้นใจ หลังจากนั้น ทิดดำและทิดแดง ก็ก้มลงกราบพระอาจารย์ แล้วค่อยๆคลานออกมา แล้วทิดดำกับทิดแดงก็เดินไปหลังพระประธาน เปลี่ยนปลดสบงผ้าไตรจีวรต่างๆ เปลี่ยนเป็นชุดขาว และเดินเข้ามากราบพระอาจารย์ท่านนั้นอีกสามครั้ง ทั้งสองคนนี้ถือเป็นศิษย์เอกของพระอาจารย์ สึกออกไปแล้วจงทำแต่กรรมดี ประพฤติดีประพฤติชอบ อย่าลุ่มหลงในทรัพย์สินศฤงคารต่างๆ ขอให้ท่านทั้งสองคนโชคดีมีชัย เจริญก้าวหน้ามีคนนับถือ สาธุ หลังจากนั้น พระอาจารย์คงก็ประพรมน้ำมนต์ทั่วร่างกายของทิดทั้งสอง ทิดทั้งสองได้อยู่หมู่บ้านใกล้ๆกัน ทิดดำอยู่ทางทิศเหนือ ส่วนทิดแดงอยู่หมู่บ้านทางทิศใต้ ทั้งสองต่างก็แยกย้ายกันอยู่คนละหมู่บ้าน คอยช่วยเหลือชาวบ้านต่างๆที่เกิดเหตุร้าย เป็นที่นับถือกันอย่างมาก ถ้าบ้านเหนือก็ต้องยกให้หมอดำ ส่วนบ้านใต้ก็ต้องยกให้กับหมอแดง หมอดำทางบ้านเหนือ จะมีของให้กับชาวบ้านเป็นอันมาก ส่วนมากจะเป็นของดีทางพุทธคุณ เช่นของทางด้านค้าขาย ชาวบ้านต่างเลื่อมใสเป็นอันมาก พาไปเช่าสิ่งของอันศักดิ์สิทธิ์ไว้พกติดตัว บางคนในหมู่บ้านร่ำรวยมาก จึงขนาดสร้างตำหนักให้กับหมอดำเลย ส่วนหมอดำก็เป็นคนใจบุญสุนทาน ได้เงินได้ทรัพย์สินศฤงคารมาเท่าไหร่ ส่วนมากก็เอาไปทำบุญต่อกับวัดให้อีกทีนึง คนจึงเลื่อมใสศรัทธาต่อตัวหมอดำเป็นอันมาก ส่วนหมอแดงทางด้านใต้ เรื่องวิชาอาคม การแก้คุณไสยต่างๆ ท่านเป็นที่ถนัดนักแล ได้ข่าวว่าใครโดนผีเข้าสิง เมื่อเชิญท่านไป ท่านจะปราบและนำผีตนนั้นกลับมาชุบเลี้ยงที่สำนักของแก ชาวบ้านจะหวาดกลัวทางหมอแดงเป็นส่วนมาก เพราะว่าแกเก่งกล้าอาคมเป็นอันมาก เคยมีข่าวลือมาว่า มีคนหนึ่งไปอาละวาดถึงตำหนักหมอแดง ไปด่าพ่อด่าแม่ของอาจารย์แดง ไม่ให้ทำความเคารพอาจารย์แดง ลิอาจจะลองของเทียบกับอาจารย์แดงว่าท่านจะแก่งกล้าเพียงใด แต่ก็แค่เพียงข้ามคืนเท่านั้น ชายขี้เมาคนนั้น ตื่นเช้ามาก็สติฟั่นเฟือน เป็นคนไม่รู้ภาษา เดินเตร็ดเตร่ทำตัวรกรุงรัง อยู่ในหมู่บ้านนี้ จึงเป็นที่กล่าวขาน ไม่มีใครแถบนั้นที่คิดจะกล้าลองของกับอาจารย์แดงเลย เฮ้ย ไอ้ชาติ มึงรู้ไหมวะ อาจารย์ดำที่หมู่บ้านเหนือน่ะ ท่านสุดยอดจริงๆเลยนะ โอ้โห ให้ของมานี่ ของดีๆทั้งนั้นเลย กูนี่ได้ตะกรุดของอาจารย์ดำมา มึงรู้ไหมวันนั้น มีโจรย่องเข้ามาในบ้านกู มันเอาไม้ฟาดมาที่ด้านหลังกู กูรู้สึกป๊าดขึ้นมา รีบหันหลังขวับทันใด ไอ้โจรคนนั้นยังยืนมือค้างถือไม้อยู่เลย มันก้มลงกราบกูเลย มันบอกว่าไม่กล้าอีกแล้ว มันบอกว่ามันฟาดใส่ผมเต็มแรง แต่ผมไม่เป็นอะไรเลย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ ตะกรุดของอาจารย์ดำเขาดีจริงๆเลย ฮ่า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 พ่อหนุ่มไปได้ของดีจากไอ้ดำมาเหรอนี่ เออ ไอ้ดำเอ้ย ก็ได้มีแต่ของพวกนี้ เอามาไว้กับพวกเด็กจิ๊กโก๋บ้านนอกแค่เท่านั้น ต่อไปนี้ข้าจะแสดงอิทธิฤทธิ์บางอย่างให้พวกเอ็งได้ดู ต่อไปนี้หมู่บ้านแถบนี้จะมีแต่อาจารย์แดงที่คอยปกปักรักษาพวกเอ็ง จงจำไว้นะ เด็กชายสองคนนี้ตัวสั่นละลิก ได้ยินเสียงแล้วก็ตกใจ กูบอกมึงแล้วให้พูดเบาๆ ดูสิ อาจารย์แดงท่านได้ยิน ท่านก็โกรธสิ มึง เงาหัวมึงจะได้หลุดออกจากบ่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ มึงเข้าไปกราบขอโทษอาจารย์แดงเดี๋ยวนี้เลยนะ หลังจากนั้นชายหนุ่มทั้งสองก็เดินเข้าไปกราบอาจารย์แดง ขอขมากับสิ่งที่ตนเองพูดไปพล่อยๆ โดยไม่ได้คิด ปากพวกผมไม่มีหูรูดเองพระอาจารย์ อาจารย์แดงหัวเราะอีกครั้ง ฮ่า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 มึงคอยดู หมู่บ้านต่อไปนี้จะมีแต่กูคนเดียว อาจารย์แดง บ้านใต้ พวกมึงจำไว้ หลังจากนั้นอาจารย์แดงก็เดินขึ้นไปตำหนักของท่าน ปิดประตู แล้วท่านก็จุดธูปเทียนไว้รอบๆบ้าน ทั้งหมดอาณาเขตรอบๆบ้าน หลังจากนั้นก็ค่อยสวดมนต์บริกรรมคาถา ร่ายธรรมเป็นอันยาว อาจารย์ขา เปิดประตูให้หนูหน่อยค่ะ หนูมีเรื่องมาหาอาจารย์ดำค่ะ ดึกดื่นขนาดนี้ จะมาหาอาจารย์ทำไม ยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยมันไม่ดี ค่อยมาหาอาจารย์พรุ่งนี้เช้าก็แล้วกัน อาจารย์ขา อาจารย์ช่วยหนูด้วย หนูไม่กลับหรอกค่ะ ยังไงอาจารย์ก็ต้องเปิดประตูมารับหนูก่อนนะคะ เอ็งนี่มันดื้อซะจริงๆเลยนี่ อ่ะ เข้ามาก็เข้ามา อ้าว มีอะไรก็ว่ามา เมื่อเปิดประตูให้กับหญิงสาวคนนั้นเสร็จ หญิงสาวคนนั้นค่อยๆเดินมาที่อาจารย์ดำ เป็นหญิงสาวอายุวัยราวๆสิบแปดปี นุ่งผ้าถุง และใส่เสื้อคอกระเช้า ต่อจากนั้นตัวเธอค่อยปลดผ้าถุงออก และถอดเสื้อคอกระเช้าออก ร่างกายเปล่าเปลือยต่อหน้าอาจารย์ดำ ต่อให้ชายไหนที่มั่นคงต่อสติ เจอเหตุการณ์ต่อไปนี้ ก็คงเอาสติของตัวเองไม่อยู่เป็นแน่ ผู้หญิงคนนั้นกระโดดเข้ากอดอาจารย์ดำ ช่วยหนูด้วยค่ะอาจารย์ดำ หนูแอบรักอาจารย์ดำมานานแล้วค่ะ หลังจากนั้นอาจารย์ดำคล้ายถูกมนต์เสน่ห์ อาจจะเป็นเพราะทำให้แกของเสื่อมก็เป็นได้ ทำให้แกหลงเสน่ห์หญิงต่อหน้าคนนั้น อ่อนละทวย หญิงสาวคนนั้นสั่งให้แกทำอะไรแกก็ทำ หลังจากนั้นคืนนั้นเอง แกได้สมสู่กับหญิงสาวร่างน้อยคนนี้ หญิงสาวร่างน้อยคนนี้ เมื่อตกกลางคืน จะหิวโหยเป็นอันมาก อยากกินของดิบสดคาวๆ หลังจากมีอะไรกับอาจารย์ดำแล้ว หญิงสาวคนนี้เดินลงมาที่ใต้ถุน เดินไปที่เล้าไก่ จับไก่มาได้หนึ่งตัว หักคอแล้วกัดกินไก่ กินเลือดสดๆต่อหน้าอาจารย์ดำ อ่ะ กูโดนเข้าแล้วเหรอนี่ ใครมันบังอาจ กล้าดีกับกู ปล่อยเอาอีนี่มาทำเสน่ห์กับกู แม่งอีปอบร้าย อาจารย์ดำเหมือนคล้ายจะได้สติ จึงรีบเดินขึ้นไปที่ตำหนัก คว้าเอาตำราใบลานมาท่องมนต์คาถาอย่างเร่งด่วน ท่านได้สวดมนต์ท่องคาถานี้ทั้งคืน จนกระทั่งปอบสาวตนนั้นกรีดร้อง แล้ววิ่งหนีออกไปจากตำหนักของอาจารย์ดำ หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น เป็ดไก่ของชาวบ้านก็หายไปคืนละตัวสองตัว เป็นที่น่าสงสัย แต่เหตุการณ์มันไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนั้นมีเหตุการณ์หนึ่ง อาจารย์ดำที่มนต์เสื่อมไม่สามารถถือขลำได้แล้ว กลายเป็นปอบคอยแอบกัดกินไก่ของชาวบ้าน บางคืนหนักข้อ เป็นคืนวันโกนก่อนวันพระ วัวควายตัวใหญ่ๆ แกก็เข้าไปในคอก หักคอวัว กัดกินเลือดวัว ฉีกไส้ฉีกพุง ตับไตไส้พุงของวัว จนหมดสิ้น แกถือว่าแกเป็นปอบที่มีวิชาอาคมติดตัว มิเกรงกลัวผู้ใด ไม่เกรงกลัวต่อบาป จากอาจารย์ดำ ผู้เลื่อมใส ผู้ใจบุญสุนทาน ผู้มีแต่ให้กับชาวบ้าน แต่ต่อไปนี้เป็นเพียงปอบตนหนึ่งที่คอยลักไก่ลักวัวชาวบ้านกิน วันหนึ่ง ชาวบ้านข้างเคียง ได้คลอดลูกเป็นเด็กน้อยคนหนึ่ง เป็นเด็กเพศหญิง ซึ่งมีทั้งรกและน้ำคร่ำมากมาย ส่งกลิ่นคาวฟุ้งไปทั่วบริเวณนั้น ยามราตรีเมื่อทุกคนหลับนอนเสร็จ ชายร่างหนึ่งได้ถูกปรากฏกายขึ้นอยู่บริเวณบ้านหลังนั้น ชายคนนั้นก็คืออาจารย์ดำ หวังเข้าจะไปกินทารกคนนั้นด้วยความหิวโหย แต่แล้วในที่สุดก็มีภาพหนึ่งปรากฏอยู่ต่อหน้าอาจารย์ดำ ก็คือพระอาจารย์คงนั่นเอง ท่านปรากฏกายโดยมิให้อาจารย์ดำเห็น ไอ้ดำเอ้ย หันมามองหลวงพ่อนี่ หลวงพ่ออยู่ข้างหลัง อาจารย์ดำหันขวับมามองดูด้านหลัง ใจแทบตกไปถึงตะตุ่ม หลวงพ่อ ลูกผิดไปแล้ว ลูกผิดขลำ จนลูกกลายเป็นปอบ ฮือ หลวงพ่อช่วยลูกด้วย ช่วยลูกด้วย ดำเอ้ย จงหยุดกรรมของเจ้า อย่าสร้างต่อไปเลย พ่อมาห้ามเจ้าไว้ และจะเอาเจ้าไปอยู่กับพ่อด้วย หลังจากนั้น หลวงพ่อลุกขึ้นพนมมือ แล้วบริกรรมคาถา แล้วล้วงตลับสีผึ้ง แล้วออกมานั่งพนมมืออีกครั้ง เจ้ามาอยู่ข้างในนี้ เดี๋ยวพ่อจะเอาเจ้าไปบำเพ็ญกุศลเอง อยู่กับหลวงพ่อ คอยหมั่นสวดมนต์ นั่งสมาธิ หลังจากนั้นเจ้าจะปลดทุกข์ปลดกรรมของเจ้าเอง เดี๋ยวข้าจะต้องตามไปเก็บกวาดเรื่องนี้อีก หลังจากนั้นร่างของอาจารย์ดำก็ค่อยๆเลือนหายไป ฝ่ายอาจารย์แดงบ้านใต้ ตอนนี้อยู่ที่ตำหนักอย่างสุขสบาย หัวเราะชอบใจที่ได้เป็นใหญ่ในแถบนี้แต่เพียงผู้เดียว ไม่มีใครสามารถเก่งกว่าข้าได้แล้ว ฮ่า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  สิ้นสุดเสียงที่หัวเราะของอาจารย์แดงบ้านใต้ ภาพหลวงพ่อก็ปรากฏต่อหน้าอาจารย์แดง หลวงพ่อ หลวงพ่อมาอยู่ที่นี่ได้ไงขอรับ เออ นี่ ยังจำอาตมาได้เหรอนี่ แล้วจำสิ่งที่อาตมาเคยสอนได้หรือไม่ ว่าให้ทำแต่กรรมดี นี่กระทั่งศิษย์ร่วมสำนัก เป็นพี่เป็นน้องกัน ก็ยังมาดร้ายต่อชีวิตกันเลยหรือนี่ เจ้าลิจะอยู่ไปใย เมื่อสิ้นเสียงของพระอาจารย์ท่าน อาจารย์แดงรีบเข้ามากอดที่หัวเข่า ลูกช้างผิดไปแล้ว ลูกช้างผิดไปแล้วครับ ถ้าเจ้ารู้ตัวว่าเจ้าผิด เจ้าต้องตามข้ากลับไปที่วัด กลับไปบวชเรียน ต่อไปนี้ก็อย่าได้สึกออกมาเป็นบรรพชิต ออกสู่ภายนอกโลกนี้อีกต่อไปเลย คอยศึกษาพระธรรมจากพระพุทธเจ้า ฟังเทศน์ฟังธรรม ชำระจิตใจ ชำระกิเลส เพื่อเจ้าจะได้พ้นทุกข์อีกต่อไป บำเพ็ญกุศลต่อคนอื่น ที่เจ้าปองร้ายเขามา เจ้าจงฟังนะ กรรมของเจ้าจะไม่ได้หมดไปแต่เพียงในชาตินี้ เจ้าต้องถูกชดใช้กรรมอีกมาก ข้ามาบิณฑบาตตัวเจ้า ให้เจ้าหยุดทำกรรมต่อไป คล้ายว่าอาจารย์แดงรู้สึกสำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำไป ได้แต่ก้มลงกราบ และน้ำตาก็หลั่งไหลออกมาที่ปลายเท้าของท่านพระอาจารย์ ทำเวรกรรมมากเท่าใด ไม่สามารถชดใช้กรรมได้หมดหรอก เพียงแต่ต้องค่อยๆชดใช้กรรมนั้นไป ให้มันหมดสิ้น จงอย่าหนีต่อกรรม จงเผชิญต่อกรรม และชดใช้กรรมนั้นให้หมด เผื่อได้ชาติหน้าจะได้เป็นสุข บุญกุศลที่สร้างมานี้ จะทำให้ได้เสวยสุขในภายภาคหน้า ถึงจะช้าหน่อย แต่ก็จะได้ใช้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยติดตามช่องเล่าเรื่องผีดุ ใครอยากเป็นกำลังใจให้ช่วยกดติดตามที่สัญลักษณ์ตรงนี้ที่ให้ไว้นะครับ และข้างๆกันนี้ก็จะเป็นเพลย์ลิสต์เอาไว้ให้ท่านดูเรื่องราวมากมายภายในช่องของเรา กราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ